สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่วัดปู่กุดใหญ่เนาะครับท่านผู้ชม มาตามเลขปู่กุดใหญ่นำกันเนาะ จะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่ 16 กันยา 64 เนาะครับเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอมารับมาชมนำกันเนาะครับเนาะ ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเลยเนาะครับเนาะ
มา บ่ต้องเอาหลายตัว นั่นก็ได้
เอา
นะ สิเขียนให้ ฝนตกบ่อยู่บ้าน
บ่ครับ บ่ตกเลยครับอยู่บ้าน แต่ว่าบัดขี่รถมาทางสายบ้าน บัดจะออกสายบ้านมาตก ถนนเปียกหมด
ซุมนี้มันประกบกันรวดนึกว่าใส่ละปากกา กายเข้าไปนั่นจะไปได้
โอ้ย คันมันเลขปู่อะมีแต่เก้า คันมันวิ่งเก้านี่ก็ล้านเปอร์เซ็นต์พู้นแหล้ว
โอ้ ก็ 4589 เนาะ 4 ก็มาฮะ เดี๋ยว 1144 พุ้นน่ะ 5 มันมาอยู่ทางหลังซื่อดิ เลขรางวัลที่ 1 เนี่ย งวดที่มาเนี่ย
โอ้ ปู่คันนั้น
16 กย.
ปู่คันบอกกันท่านผู้ชมเพิ่นนั่นว่าวิ่งเก้าวิ่งห้านี่ เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเลขวิ่ง
โอ้ ได้สองตัวพุ่นละ 0934 นี่ ประกบคู่ เนี่ย ประกบคู่เลย นี่ 04 40 49 โอ้
46 เนาะครับ
46 49 94 นี่
โอ้ กลับให้พร้อมเนาะครับเนาะ
กลับให้พร้อม
กลับให้พร้อม
เน้นรวดนี่ ช่วงนี้เน้น
โอ้ เน้น 4004 กับ 4994 เนาะครับเนาะ
สี่ตัวนี้ประกบกันรวด
โอ้ ครับ
กัน บาดนี้ตัวกัน กัน กันนี่มันสิมีหก
ไม่ได้อย่างปู
มันมี 37 เออ ได้บ่ล่ะพ่อ
ได้อยู่
<laughs> 73แล้วก็63เอา3 7 7 3ตัวนี้ละตัวบ่เอาซุ่ม4 4ตั้มนี่6006นี่
โอ้
เอา06นั่นนั่นเอา
อันนี้ตื้มบ่ครับนี่
กัน
ตัวกัน
ผู้ทหารเขามักตัวกัน แต่ว่าตัวเนี้ยนี่มี
ครับ
94
94กับ
นี่ละ
โอ้94กับ 40ตัวกับตัวเน้นเนาะครับเนาะ
40 04นำ
เน้นให้เลย
04
มันกลับไปกลับมาแล้วปูเลขตัวเดียว
แล้วแต่เขาสิใส่ปัญญาแล้วบ่ใส่ก็สร้างเขาแล้วเนาะ
ครับ <laughs> เอาซ้ำนี่แหละปูจะเอาละ
นี่เลขมันนี่ มีเท่านี้นี่บอกเขาด้วยมี 0มี9มี3มี 4นี่
ครับ โอ้ อันเลขติดมันนี่คือมี0มี9มี3มี4เนาะครับเนาะ
มันสิว่าประกบกันรวดนี่
โอ้
นั่นนะประกบคู่เลยมันสิได้12โต เลข
เลขติดมันที่มี0บ่ปูมี0มี9 มี3มี 4
0 9 3 4ประกบคู่
ประกบคู่
แต่ว่าผู้ประกบมันมี0 4 4 0 4 9 9 4เท่านั้นผู้ประกบ
เอาปูลองเขียนเลขวิ่ง ปูเขียนเลขวิ่งให้ท่านผู้ชมเพิ่นลองเบิ่งจักงวดเบิ่งกันนะปู
วิ่ง
เพราะว่าเลขปูมันบ่ เลขติดปูมันบ่พลาดจักงวดแหมถ้ามันวิ่งปูให้วิ่งตัวใด
วิ่งเก้าครับ
บ่อัน บนนี่ให้วิ่งเก้าบ่ครับบน
มันก็มีเท่านี้เนาะเลขมันมีอยู่นี่เนาะแต่ว่าปูมัก เก้ากับสี่
เก้ากับสี่
กับสู
บาดนี้สี่นี่ให้วิ่งบนให้วิ่งล่างนี่ครับนี่
ส่วนมากมันไปบน
โอ้บน
วิ่งบนก็ได้เต็ม
ครับวิ่งบน
ว่างั้นมาทั้งล่างทั้งบน
ครับบางหนึ่งมันมาทั้งล่างทั้งบนไหมเลขติดไหม
วิ่ง0กับ4ก็ได้วิ่ง9กับ4ก็ได้เพราะมันมานำกันอยู่แล้วเลขซุ่ม
มันวิ่งหลายตัวอะไรที่ปูต้องเอาตัวเดียวเน้นๆเลย ท่านวิ่งหลายตัวมันบ่ถึงทุนนี่
อันนี้กัน
โอ้วิ่งเก้าร่องสี่เนาะครับเนาะ
บน
ท่านมักตัวใดก็ วิ่งได้เนาะปูเนาะ
มันมีตัวนี้ มัก 3 วิ่ง0กับ3ก็ได้วุ่นวิ่ง4กับ0ก็ได้เพราะมันมานำกันนะเลข4ตัวนะ
ก็ครับ เพราะว่าเลข
มันสิออกอยู่ในนี้
ครับเพราะว่าเลขปูเลขติดมันมาคู่งวดแม่ปะ แต่จับคู่บ่ถึก <laughs> จับคู่บ่ถึก
มาอยู่นี่ ว่างานกับ4กับ5ก็มาหรอ
ครับ
4มาตั้ง3ตัว
สี่สี่สองตัวโอ้ สี่สองตัว
1 1 4 4เนี่ย
ครับ
คุณ5ก็มาเนาะ
1 1 4 4 7 5
485ว่าซั่นโว้ยก็
ได้เฮ
เดี๋ยว
ได้เฮดิครับ
มันก็ได้เฮ่แล้วเนาะมัน 475วันนี้แม่
โอ้
โอ้ยเนาะบัดนี้ว่าซั่น บัดนี้ตัวนี้ตัวบวกเป็นตัวกลับกันนี่บัดแล้วซุ่มดอกแล้วนี่ล่ะ
สี่
นี่แหละ
แนว
เนี่ย
อันกระสันปูสิได้ แต่ว่ากระสันปูสิได้โตดอยู่เด่นบ่ครับนั่น มันเป็น5 587ตัวครับนั่น
กลับกันนี่บัด งวดที่มานี่ไหม
อืมครับ
งวดวันที่16นี่ไหม บวกมาแล้วมันกลับกันเนี่ยอีกไม่อีกไหม
โอ้มันกลับกัน
เห็นบ่ แต่ว่าเป็นตัวนี้เป็นซีน นี่ละเน้นรวดนี่เขาเน้นรวดสี่ตัวนั่น
โอ้ครับเน้นหน้าแล่นบ่ครับ
จะไปซื้อตัวอื่นซื้อซับไปซับมาซื้อ 099040043003 39939449 12 ตัวต้น
อืม อืม ครับ
มักตัวใดก็นักเอาตัวนั้นตัวนอตัวนี้กันทุนไว้ไหม
อืมแคปหน้าจอเนาะครับเนาะเลขติดปูมี0934
ประกบคู่รวดประกบคู่เลย
ประกบคู่ ขั้นใดมาอันขั้นใดมาตัวใดก็มาจับใส่ได้บ่ปูนี่
มันอยู่ในหันละที่ตัวหันละกันเขาบอก
อ๋อครับ
เจ็ดเขามาเสียบีคือเขา
<laughs> ตัวเน้นนี่ก็มีอัน ตัวเน้นนี่ก็แม่น0440เนาะปูเนาะ
94
94
94 04 40
49 94
34บ่ใครมาแม่นนี่
อืมแม่นอยู่บ่ปู บ่มาบ่
โดนแล้วเลขรถคู่นี่
อืม
34ก็ไม่ค่อยมา
ตัวกันก็แม่น37 37 73 0660เลขวิ่งให้วิ่งเก้าร่องสี่เนาะครับเนาะบน
3773 นะ มีขาด วิ่งลัดล้านก็ได้ขึ้น
อืมครับโอ้ปานนั้นบ่ปู
โอ้มันคิดตะเกียบว่าสั่น
เออ ปูมั่นใจปานนั้นบ่ให้
กันมีเงินก็วิ่ง
ครับปู
ได้เองแหล้วเนาะว่าไงกันวิ่งสี่มันได้สองตัวบ่นเขาให้สองตัวบ่
วิ่งไปเลย วิ่ง จักแล้วล่ะครับผมบ่จักผมบ่เคยวิ่งบ่จัก
แต่มันเขาวิ่งถือกันสิมันมาสองตัวนี่ไหม
อ๋อ
เขาให้สองตัวบ่
ให้ต่อเดียวตัวครับ
ไอ้ตัวเดียวท่านบ่
ครับ ให้ต่อเดียว
นี่นะเลขสี่ตัวนี่ละ0934ละประกบคู่รถ ได้12คู่
อืม
เขาสินักคู่ใดเขาก็จังเน้นเอา
ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะพิจารณาเบิ่ง
เขาชอบตัวใดเขาก็เน้นเอา
ครับมันตรงกับเลขในใจกันนำรอด
แต่ว่าเก้านี่มันงัดนี้กับวันนี้งวดได้กัน
<laughs> ว่าเลย ยังสิมาอีกอยู่บ่ครับ
มาที่เขา
อืม ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮง
ออกอยู่ในสี่ตัวน่ะแต่เนี่ยมึงหลด
วันที่16กันยายน64นี่โชคหมานสุผู้สุคนเนาะครับเนาะเรื่อยๆเฮงกัน ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน
งวดว่างันกัน นี่ นี่แหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
งวดที่หก
คลิปนี้สวัสดีครับ
งวดว่างานก็มี4 5 8 9เนาะ4กับหามาสองตัวแล้วมันเลยเจ็ดมาเสียบ